อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
สวัส
เฮ้ยพร้อมยัง
ดีครับ
การแข่งขันแพ้เป็นไก่รอบที่สอง
พร้อมแล้วพร้อม
เริ่มขึ้น
ผมก็เพชรศูนย์เหมือนเดิมครับ
เออ เร็วๆพร้อมยังจะจะเปิดงานจะเปิดงานเร็วๆจะเปิดงาน
ก่อนมาก่อนจะถ่ายเราก็มี เออ เราต้องมีพิธีเปิดงานด้วย
ไหนไหนอู้ ไหน
เอ๊ะถอยไปยืนตรงกลางถอยไปดิ
เฮ้ยนายนายต้องกระโดดจากที่สูงๆเป็นชาวล็อกไม่ใช่เหรอชาวล็อกต้องกระโดดสูง
คุณ คุณอย่ามาเดี๋ยวมันไปโดนเดี๋ยวมันโดนแล้วคุณหาว่าผมเกรียนอีก
ๆระวังถอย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 ลูกบอลมาถอยถอยถอย อู้
อู้เกือบตายเนี่ยเออมามา
พร้อมยังพร้อมยังไปคนละมุมครับคนละมุม
ดนดน พิธีเปิดด้วยพิธีเปิดดนตรีเปิดเลย
ไหนไหน อ่ะเปิดดิ
เฮ้ยถอยไป อ๋อพิธีเปิด
โอ้โห โอ้โหพิธีเปิดคุณแจ๋วมาก
โซโล่โซโล่โซโล่
พิธีเปิดเปิดงานเปิดงานดีครับแล้วผมจะเปิดด้วยลูกบอลถอยถอยถอยเปิดเอ้า
สวัสด
อ้าวเฉยเลย
แพ้เป็นไก่แล้ว คนระเบิดขวดยิงน้ำต่อยเลยเนี่ย
โอ้เกรียนว่ะ
โดนด้วยโดนโดนเองอีก
เอ้าโดนได้ไงวะงงสตันสิบวิ
อ้าว โง่ โง่เลย
อืมอัดกำแพง อ้าวทำไมตัวสีทอง
เออ
จะไปบอลโลก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วว้า
อ้าวเฮียเฟล โอ้
เอ้ย
เป็นไงเป็นไงโอ้ จะมาสู้กับโรนัลโดตอเรส
เอาไป ฮาร์โมนี
อืม <laughs> ลิฟหนัว <laughs> โดน เออโหปิดอย่างสวยงามเออ
แพ้ แม้ผมอาจจะแพ้โอ้รอบสองผมไม่ผมไม่ยอมให้คุณชนะหรอกครับ อ่ามาแล้วสู้กันอย่างยุติธรรม
อ้าวโอ้ยุติธรรม ยุติธรรมยุติธรรมยุติธรรม
ยุติธรรม ยุติความเป็นธรรม
ขี้โกงไอ้ อืมกิน
เฮ้ยคุณเป็นอินาซุมะอีเลเว่นไงครับ
ใช่
เอ้ยคุณอยู่ทีมอะไร
อยู่ทีมอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยเฮ้ยอย่าใช้ปืนดิขี้โกง
ระวังปืนกลนะ อ่าปืนหมดปืนหมด
อืม
โอ้เต็มแม็ก
เต็ม
เอ้ย
เต็มแม็ก
เอ้ยต้องวิ่งหนีแล้ว
โอ้ไก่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 
แหกตามมาสิจ้า ตาม ตามมาสิจ้า
โอ้ยเฮียเฟลชูจะตายแล้วจะแพ้แล้ว โอ้ขี้ใช้ขี้โกงใช้ปืน
ใช้อย่างเปลืองอ่ะ
โอ้คุณก็
บอกแล้วผมไม่ยอมให้คุณชนะหรอกครับ
คุณก็แค่คุณก็แค่ไก่ที่ใช้ปืนก็เท่านั้นเอง
<laughs> เอ้ยไก่ใช้ปืนเป็นเอ้ย
กากว่ะ อืมไป เปิดงาน
เอ้ย อ่า
อะไร
ตุ๊ดตุ๊ด
โอ้ยนะคุณก็ตุ๊ดกับผมอีก
อันนี้ เอาเอา คุณมันก็เล่นอาวุธไกลอย่างเดียว
อะไรโอ้โหอะไรอะไรอะไร อืม <laughs> โอ้จะตายแล้วแรงแรงแรงโอ้ชอบชอบ ติดใจ โอ้ไม่ต้องใช้ skill เลยโอ้ดีจังเลย
เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้เออตุ๋ย
อืมอืมอืม
เฮ้ยแป๊บนึงขอก่อนจบผมขอ
อื้อโอ้ไปโดน
ดนตรีแห่ง
อืมชุดน
เออี่
โอ้โห
ไก่สองรอบซ้อน
เท่ <laughs>
เออไม่ครับเล่นนี่ใช่ปะ
จบแล้ว ไม่เอาไม่เล่น